ดอกเบี้ย2.49แค่นั้น ไปเลยไหม ขึ้นปะ ไม่ขึ้นหรอ
มาแล้ว มาแล้วนะครับ
ขึ้นไหม
พระสองท่านนะครับ สี่คนแล้ว นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาดูรถหลังบ้านนะเดี๋ยวชมเป็นกระบะนี่ว่านะครับกระบะผ่อนสบายๆนะครับราคาดีๆนะดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สำหรับลูกค้าที่หากระบะใช้งานอยู่นะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเผื่ออยากหารถกระบะขนของกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะมีผ่อนตั้งแต่ 7,000 ยันหลักหมื่นนะครับยันหลักหมื่นรถปีใหม่ๆนะปี 2020 ก็มีนะฮะปี 16 14 18 นะฮะ ข้างๆนี้ก็ 16 นะครับถ้าเป็นกระบะนะ 16 นะแต่ถ้าลูกค้าต้องการปี 2020 ผมจะมีเป็นไททันนะครับเป็นตัว 2.4 GLS Plus นะครับผมปี 2020 เลยนะจดทะเบียนปี 2020 นะครับผม หน้าใหม่เลยนะครับเป็นเฉดสีใหม่ด้วยนะสวยผมบอกเลยว่าสวยนะครับไม่เพียง 20,000 กิโลเท่านั้นนะครับชนป้ายแดงได้เลยนะครับเหนือกว่าป้ายแดงก็คือคุณจะได้ชุดแต่งนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับมูลค่าชุดแต่งประมาณ 15,000 นะครับประมาณ 15,000
ชุดแต่งนี่คือมีคู่แล้วใช่ไหม จดทะเบียนเมื่อไหร่
จดทะเบียน นะฮะ
เอาก็คุณบอกชุดแต่งไง
อันนั้นชุดแต่งงานอันนี้ชุดแต่งรถ
ฮะ อ๋อนี่ชุดแต่งรถผมก็นึกว่าชุดแต่งงาน
ใช่ก็คือต
เห็นคุณยังไม่มีคู่
ามผมอยู่คนเดียวสบายกว่าจริงๆจริงๆนะฮะ
อ๋อสบายใจกว่านะโอเค อยู่เป็นน้องๆของพี่ไปนะตั้งใจทำหากินไปก่อน
นะครับผม
นะ
เดี๋ยวผมก็ ไม่เหมือนตากล้องผมนะ
ไปดูงานมาบ่อยไหมเหรอ
ตากล้องผมนี่ ผ่านผู้หญิงมาเยอะนะ
ใช่เหรอเขา innocent
เขาคบชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เลิกนะครับ
อ๋อเขาคบแบบ แป๊บแป๊บ
ใช่
อ๋
ชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณเนี้ย
อโอเคอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ
ใช่เลิกโอเค
กูว่าคุยเรื่องรถดีกว่า
โอเคนะฮะ
โอเคนะ นะอ้าววันนี้คุณไลฟ์อะไรอยู่เนี่ย
ใช่ ผมจะมาดูกระบะ
กระบะ
ใช่
เราก็มีหลายคันนะ
มีหลายคันออกไปแล้วหลายคันด้วย
อ้าว ออกแล้วหลายคันแต่วันนี้ผมมีกระบะเข้ามาใหม่คันนี้เป็น All New All New D-Max เครื่อง 1.9 Blue Power
เครื่อง Blue Power
ข้อดีของ Blue Power คืออะไร
ประหยัดน้ำมันนะครับ
กี่กิโลลิตร
คันนี้มีแน่นอนนะครับ17 กิโลลิตร
ฮะ เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริงๆ
ฮะ
จริงๆ
นี่รถนะรถปิกอัพ
เครื่องยนต์มัน 1,900 เองครับ
อ๋อ
แต่150 ม้านะ
แปดอะไรนะ
150 ม้า
150ม้ากินแล้วเมาเลย
เมานะครับผม เล่นไปเรื่อยนะครับ
อ่ะ ตอนนี้มีสีขาวเข้ามาแล้วคันนี้
สีขาวมุกสีขาวมุก
มีหลังคาแคลิบอยใส่มาให้ด้วยนะครับมีหลังคาแคลิบอยใส่มาให้ด้วยแล้วผมจะมาบอกตอนนี้ที่จะต้องมาเข้ากล้องก่อนคือจะมาบอกดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษคุณรู้หรือยัง
ยังเลยไปเท่าไหร่
2.49
ของผม 2.79 อ่ะทำไมอ่ะ
คุณหาไม่ได้ในโลกนี้ผมมี 2.49 มาให้ลูกค้า
มาหามาจากไหนอีก
เอาผมมีแล้วกันนะคุณดูนี่ไฟแนนซ์ผมมีเป็น10เป็นไง
มีกี่ที่เนี่ย8ที่
ผมทดเอาไว้ในใจ
โทษเอาไว้ในใจด้วยนะ
ใช่ไหมเราไม่ได้ใส่เสื้อไฟแนนซ์มานะเดี๋ยวเอาไว้วันพฤหัสก่อนนะ
นะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
สำหรับลูกค้าที่ตอนนี้ใครอยากได้ ดอกเบี้ยพิเศษทักเข้ามาได้ใช่ไหม
ผมลดให้ได้
ทำไงทำไง
ฮะ
ทำไง
ชอบรถคันไหนทักเข้ามาเลยนะครับผมให้ดอกเบี้ยพิเศษคุณได้ในทันทีนะ ง่ายๆอาชีพไหนก็ได้ออกได้หมดนะครับออกได้หมดนะไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้าน
ใช่
สไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านได้นะครับ
เมาเปล่าวะ
นะ
เมาเปล่าวะ
เมาตอนนี้เมากลิ่นปากตัวเองเนี่ย
ผมถอนแล้ว นะขออนุญาตเพราะผม ATK วันเว้นวันนะผมตรวจเมื่อคืน
นะครับถอดออกจมูกผมบานถึงนี่นะ
อ๋อเหรอเพราะคุณสวอปแรงไปหน่อยนะอ่ะไม่เป็นไรสัพเพเหระไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้อ้าวบอลบอกมีกระบะถูกๆแล้วก็ผ่อนไม่แพงคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่
ผ่อนอยู่มัน10,000
10,000 บาท
ใช่
ลูกค้าคุณสมบัติเป็นไง
คุณสมบัตินะครับสวยตี๋หล่อนะครับผม
บอกเพื่อนคุณมาเนี่ย
ซื้อลูกค้านะครับ
วันนี้มีคนมาดูงานข้างหลังนะเลยออกแนวต้องวิชาการนิดนึง นะ
ลูกค้านะครับรายได้เบื้องต้นนะรายได้2เท่าของค่างวดนะคันนี้ก็ 20,000 ซื้อได้คนเดียวนะครับ
อ่า
ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำนะครับแต่ถ้าไม่ถึงนะก็กู้ร่วมรวมรายได้กับคนในครอบครัวนะครับหรือว่าดาวนะครับผมดาวให้ค่างวดมัน
ใช่
cover กับรายได้นะครับเช่นรายได้ 15,000 เนาะก็ผ่อนได้ไม่เกิน 7,000
หรือจริงๆเราก็มีไฟแนนซ์ที่เขาไม่นับภาระเลยก็มีนะ
มีถ้ามีภาระเยอะๆมาเลย
ถ้ามีภาระเยอะๆนี่ลูกค้ามาได้เลยนะครับออกรถก็0
ใช่ผมคิดรายได้ให้เต็มตามสื่อรับรองนะ
บาทเหมือนกัน ถูกต้องถูกต้องใช้บัตรประชาชนใบเดียว
ใช่นะครับผม
ตัวเครดิตฟรี
ฟรี
มาได้ทุกวัน
มาทุกวัน
นะร้านเราอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
งง
ร้านเราอยู่ถนนอ่อนนุชนะระหว่างซอยอ่อนนุช 6 กับ 67 นะครับผม
ไอ้นี่เหมือนคนไร้ของเผา
ก่อนถึงแยกประเวศนะประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ
วันนี้เขานั่งข้างยุ้ยเลยออกกันเพี้ยนเหรอวะ
หากมาไม่ถูกไง
ปกติยุ้ยไม่อยู่
หากมาไม่ถูกไงพิมพ์คำว่า Ksspeed นะที่ Google Map ได้นะครับ
ตั้งแต่กลางวันแล้วเนี่ยวันนี้ช่างเชิงอะไรมาบอลไม่รู้จักเลยอะ
นี่เบลอนะครับ
ดูวันพีซเยอะไปวะเนี่ย
ดวนพิษเยอะไป
หรือเสพข่าวแตงโมเยอะไปวะ
น่าจะใช่
ฮะเมา
ตอนนี้ผมนึกว่าผมอยู่ในน้ำอยู่เลยมันยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยนะ
อ๋อ อยู่เจ้าพระยาอ่ะต่อเงื่อนไขยังไงบ้างนะ
ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับผมซื้อได้ทุกอาชีพนะรายได้เบื้องต้นก็อย่างที่บอกนะ2 เท่าของค่างวดนะครับจะถ้าจะซื้อรถคันนั้นๆนะ ถ้าลูกค้ารายได้ 15,000นะครับซื้อได้ไม่เกิน 7,000 ผ่อนได้ไม่เกิน 7,000 ก็ลดราคาประมาณ 400,000 นะครับ
แล้วถ้าอย่างคันนี้ 590,000
590,000 ดาวประมาณ 100,000
แต่ถ้ามีคนซื้อร่วม
รวมรายได้มา
ชายหญิงหญิงได้ไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวนี้ยุคใหม่นี่เขามียุคสีม่วงสีเทากัน
ผมนี่สีอะไรวะ
เฮ้ยกูขอเปลี่ยนคนกันได้ป่าว กรรมการเป่ากันได้ไหม
ทด
ขอพักครึ่ง
พักครึ่งได้ด้วย
อ่ะ รู้สึกวันนี้มีผู้ชมกับเดี๋ยวมีออนไลน์มาด้วยนะ7 คนนี่คนดูกันเองทั้งนั้น
ใช่คนกันเองนั่นนะฮะ
และเดี๋ยวที่เหลือผมไปยิงเอา
อ่า
ใช่ป่ะ
อ่า
อ๋อคุณไม่ค่อยประหยัดต้นทุนผมเลยนะ
ใช่
เอ้ามีอะไรอีก มานี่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 3โทนมาละ ไหนๆลูกค้ามาทั้งทีแล้ว
นะครับ
นะ ผมขอไม่ใช้ไมค์ได้ไหม
โทน ได้
เพราะผมเสียงดี
นะครับ
ผมให้
อันนี้
คุณไม่เปิดไมค์มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อาการมันพอๆกัน
หนักกว่าผมอีก
วันนี้ไปติวมาเลยรู้สึกว่าโดนดูดพลัง
นี่คุณสองคนเกิดอะไรกันขึ้น
ถึงว่ายอดคนดูมันไม่ขึ้นเพราะเสียงมันไม่มีนี่เอง นะแล้วกองเชียร์ก็ไม่เตือนเลยนะ
อย่าดังไป
ไม่ไง
ปล่อยกูตะโกนอยู่นั่นน่ะ
ก็เสียงมันออกสม่ำเสมอไง
อ๋อเสียงผมดี
ใช่ก็ได้ไหม
ตาคุณละ
แล้วสุดท้ายมาก็บอกว่า เจ็บคอ
ตาคุณละตาคุณละเอ้ยคนกำลังขึ้นแล้วคนกำลังขึ้น
เดี๋ยว ผมขอนอกเรื่องได้ไหม
ฮะ
ทำไมเสื้อเรามีไซส์ S ด้วยเหรอ
เพราะคุณ
เราไม่ได้สั่งไซส์ S เนี่ย
มันวอนซะแล้ว
มองไปไหม
เพราะพวกผมโตขึ้นแล้วกัน
คู่นะเดี๋ยวลูกค้า
อ่ะโอ้โหเนียนเลยอ่ะ
เอา เนียนเลย
สลับขาเลยอ่ะเป็นไง
โอ้โห
อ้าวไม่เป็นไร
อ่ะ
ลิฟกับออยมาละ
นี่ก่อนฮะ
มา
ลมบดจอยลมบดจอย
ลิฟกับออยมาละ เป็นไงแค่คนดูก็บันเทิงกันแล้วอ่ะ
นี่ไม่ได้ขาย
สาระไม่ค่อยมี
ไม่ได้ขายรถนะ
ไม่ค่อยได้ขายของนะ อะไรนะสร้างแต่การรับรู้ รับรู้อะไรก็ไม่รู้
เรา ด้วย
นะอ้าว
มามีสาระบ้าง
วันนี้ มาบอกว่ามีรถกระบะคุณบอกมีกระบะนี่ผมบอกรถกระบะไปแล้วอีซูใช่ไหมแต่คันนู้นจองไปแล้ว
ไหนอะ เอ้ย เหรอ อีสุเรามีอะ นะ
คุณเอาคันอื่นแล้วกัน
อ๋อมีสองคันมีสองคัน
มีอีก2 คันพาไปดู
มา มีสองคัน
นะ บอกดู All New เยอะแล้ว ไททัน คันนี้ปีอะไร
20ใช่ครับ
2020 คันนี้เป็น GLX นะครับ Limited นะครับตัวสูงโรงงานแล้วยังได้โฉมปัจจุบัน
ดูดิ limited ดูบริการตกแต่ง
ชุดแต่งรอบคันคันนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ถ้าป้ายแดง
ผมบอกเลย
นี้ต้องเสียตังค์นะ
ต้องมีประมาณ 20,000 ไหมประมาณ 20,000 นะกราบรอบคันนะแล้วคันนี้ข้อดีของเขานะผมบอกกันเลยนะไม่
ใช่
20,000 โลเท่านั้น
โอ้โห
ข้างหลังอาจจะยังไม่รู้เป็นไงวันนี้มาสอนน้องให้ดูเป็นไงไม่
นี่ ไง
20,000 นะครับ
ทัศนศึกษา
พามาทัศนศึกษาวันนี้ผมปล่อยของหน่อยนะ
ไม่20,000นะลูกค้านะรถปี 20นะ
ผ่อนเท่าไหร่ คุณเข้าเรื่องขายของมั่ง ผ่อนเท่าไหร่
คันนี้
9,000 กว่าบาท
ประมาณนั้น
9,000 กว่าบาทนะลูกค้าไททันตัว
9,000 กว่าบาท
2020 นะครับ
หนาปาเจโร่เลยนะ
ไม่ 20,000 โลคัน้นี้ผ่อน 2,000 กว่าบาท
หน้าปาเจโร่นะ
ออกรถ0 บาท
โอ้
หน้ามันก็ต้องเหมือนปาเจโร่เลยไม่ให้หน้าเหมือนฟอร์จูเนอร์
นะ <laughs>
อ่ะ
นะ
ฝากเอาไว้
ออก รถ0 บาทฟรีประกันฟรีค่าดำเนินการนะ
แล้วผมรับประกันทุกคันนะครับรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือตัดต่อใดๆทั้งสิ้นออกรถเรายังมีรับประกันหลังการขายอีก2 ปี
นะ การขายอีกนะ
20,000 โลอ้าวย้ำเลยเฮียมายืนยัน
20,000 โล นะครับ นะ
นะสำหรับไททันสวยๆคันนี้
นี่
นะตอนนี้ผมบอกเลยใครมีเพื่อนมีญาตินะอยากหารถใช้ก่อนสงกรานต์นะครับหรือช่วงสงกรานต์รีบมา
ใช่ใช่โว้ยนี่กระบะนี่ขน
หา
ไปขนข้าวกลับมากินต่อเลย
โอ้ก็จะไปเอาของจากบ้านอย่างเดียวเนาะขนกลับไปให้เขามั่งเหอะ
<laughs> อ๋อเหรออ๋อ
นะขนเข้าขนของไปให้พ่อแม่พี่น้องหน่อย
นะ ได้
นะขนไปแล้วขนกลับใช่ป่ะ
ขนไปแล้วก็กลับ
เอาตังค์ไปให้เขาแล้วเขาเอาข้าวให้เรา
อ๋อนึกว่าข้าวไปให้เขาแล้วตังมา
ประมาณนั้น
<laughs>
อะไรวะ
เอามาแล้ว
รู้สึกจะปั่นป่วนนะคลิปเนี้ย
ใช่เห็นไหม
ฮะ
อนุมัติไวอนุมัติเร็ว
รถอะไร
รถอะไรวะ
รถอะไร
ฮะ ไม่เซียวีรู้ เช็คเกอร์เขาลงไปตรวจสอบ
อ๋อครับจะมาอัปเดตว่ารถที่จองไปแต่ละวันแต่ละวันนะเพราะวันนี้เขาก็กดไปคนละ1สกอร์ใช่ไหม
เฮ้ยซิลฟี่เอกสารครบแล้ว
แต่เช้าอ๋อโอเคครับยินดีด้วยยินดีด้วย
ว่าพรุ่งนี้จะดูเรื่อง
ยินดีด้วยนับเป็นข่าวดีของพวกคุณ
ขิงเหลือเกินขิงเหลือเกิน
ฮะอ๋อคุณก็ต้องมาขิงกันตรงนี้ <laughs> เอ้ากระบะอีกคันนึง
เฮ้ย FC ผมไม่เซ็นพรุ่งนี้นะคุณค้ำอ่ะ
อะไร
FC เซ็นคุณค้ำพรุ่งนี้
เมื่อเช้า FC มาเขาขอเสื้อเราด้วยว่ะ เพราะฉะนั้นบอลไม่ต้องบอกว่าทำไมเสื้อไซส์มันน้อยลง
อ๋อเพราะ
เพราะแจกลูกค้า
ลูกค้าเมื่อเช้าไปแล้ว2 ตัว
เป็นไงนะอ้าวนาวาร่า
นี่ อ้าวว่าไงน้องบอล
มันต้องยุค
อันนี้ Product Champion ผม
ใช่
อันนี้เป็น Product Champion ผม
มาจะซื้อสดนะ
ถูกต้องคันที่ผ่านมานี่ผมบอกเลยซื้อตอนกี่ทุ่มรู้ไหม4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มโอนตังมาจองนะครับแล้วเช้าผมไปส่งไปโอนให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ใครพลาดคันนั้นมาได้แล้วคันนี้มีสีขาว
ซื้อสด คันนี้พิเศษเลยนะ
ตัวนี้พิเศษไงคุณตั้ม
พิเศษ ขับเคลื่อน4 ล้อนะออโต้
ที่บ้านกูก็ขับสี่ทุกคันน่ะ
นะ
ฮะ
ขับเคลื่อน4 ล้อไม่ใช่วิ่ง4 ล้อดิ
4 คน
สี่คน
ขับ4 คน
อ๋อขับสี่คนคนละล้อ
ขับ 4 คน นั่งตักกันเหรอ
นั่งตัก
พังพัง อ่ะ แล้วมีอะไรอีก
นะ ขับ4 ล้อคันนี้เป็น sport version นะรุ่นพิเศษนะครับนี่มี rack หลังคาด้วยหล่อๆแบบนี้ นะ
อะไรล่ะ
เอาดิเอาดิ
ต่อสิ
ก็คุณก็เหลาไปดิ
อ๋อแหมเอาอะไรอีก
ผมจะขอเข้าเรื่องทีหลัง
อ๋อเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกมา
เอาอะไรอีก
4 ประตูนะคันนี้4 ประตูอ่ะ
คันนี้ option ได้อะไร option มีอะไรมั่ง
option มีอะไรมั่ง เบาะหนังพวงมาลัย multifunction นะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4 ล้อ 4 wheel drive นะครับ
แล้ว 4 wheel คันนี้ผมจะบอกเลยความพิเศษคือมันไม่ต้องมีเกียร์เล็กเกียร์น้อยแล้วมันเป็นเกียร์แบบสวิตช์บิดปุ๊บเข้าเกียร์
เป็น เป็น
4 เลย
เกียร์ four ไฟฟ้า
มันเป็น 4 ไฟฟ้าซึ่งเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยผมบอกเลยปัจจุบันเพิ่งจะมีแต่มันมีในคันนี้แล้ว
นะ เป็นเกียร์ four ไฟฟ้า
ใช่
ถูกไหม
ขนาด
ในยุคนั้น
ไล่
อัน
ยังเป็นเกียร์น้อยอยู่
เลี่ยกันนี่เป็น
นี้ปีอะไรปี12นะนี่มีมาก่อนแต่แบรนด์อื่นปี14 15นะ
เลยนะ คันนี้ปี 2012 ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ขายของนะ
7,000 กว่าบาท
ฮะ
นะ
ใช่ป่ะ
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่า
นะ
7,000 กว่าก็เป็นเจ้าของรถ
ใช่
เกียร์ออโต้ขับ 4 ได้
รายได้ 15,000 นะรายได้ 15,000 ซื้อได้นะ
ซื้อได้คนเดียว
ซื้อคนเดียวได้เลยแล้วถ้าใครจะมาทำไง
ได้ ก็ถ้าขับรถมาเลยดิครับ
เขาจะมานะครับเขาจะมานะ เดี๋ยวปักหมุดให้ในเพจร้านนะครับ กดเข้าไปเลยเลือกเส้นทางได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากมาแบบร้านเปิดทุกวันนะ ร้านอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับ ระหว่างอ่อนนุช65กับ 67 ก่อนถึงแยกประเวศประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับผม
หรือมาไม่ถูกก็ปักหมุดใน Google Map
ปักหมุดใน Google Map นะ
นะครับพิมพ์คำว่า Ksspeed มาถึงแน่นอนหรือทักเข้ามาใน
ครับ
Line @KSpeed ของเรา หรือทัก
ได้
inbox มา
ครับ
ทัก inbox โอ้รู้สึกพวกมึงทำไมโทรศัพท์เยอะกันจังเลยวะ
นะ โทรศัพท์เข้าดีเหลือเกินนะครับ
ลูกค้าเข้าดีนะ โอเค ยินดีด้วย
ครับ
นะอ่ะแล้วมีอะไรอีก
ไปหมดแล้วยังเนี่ย
ยังฟออ่ะฟอไลฟ์กันให้หมดร้านอ่ะเมื่อกี้ไลฟ์ TikTok คนดูไปประมาณสัก 40,000 คน
40,000 คน
ทักมาแค่10 คน
ก็ยังดีนะครับ
อ่ะ คันนี้อะไร
คันนี้เป็น Fortuner นะครับ
Fortuner หน้า smart
ที่เราเรียกว่าหน้ายักษ์นั่นเอง
หน้า smart สิ
หน้าสมาร์ท
หน้า smart
ภาษาบ้านๆ
smart ไหม นี่ต้องถามเซลล์โตต้าก่อน เขาขายยุคนี้ป่ะ อ๋อหรือขายยุคไอ้ Sport Rider ไม่ทัน อ๋อทันยุคนี้ทันยุคนี้
โหถ้าสปอร์ตไรเดอร์เนี่ย
ข้อดีของมันคืออะไร
นี่เอ้นี่
ข้อดีของมันคืออะไร
เอ้นี่
มา
ต้องเหล่าแล้วต้องเหล่าแล้ว
นี่มา มานี่มา
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
เอาอย่างนี้แหละ เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆเอามาใกล้ๆนี่ผมเชิญนี่ต้องเรียกว่าเป็นผู้ชำนาญ
โค้ด
เฉพาะยี่ห้อ นะเพราะผมมั่วไปทุกยี่ห้อ
เฉพาะยี่ห้อใช่ไหมคะ
อ่ะ โตโยต้า
อันนี้ จะให้ยังไง present ตรงไหนตัวนี้รุ่นนี้
รายละเอียดมาเลยครับ ถือไมค์เลยครับรายละเอียดของมันคืออะไรครับ
เฮียก็ส่งมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเลย
ข้อดีของ Fortuner คันนี้มีอะไร
ข้อดีของ Fortuner มีอะไรทนอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ทนอยู่แล้วเครื่อง 3,000 D4D นะตัวนี้แรง
แรง
แรงสมใจกันไปเลย
แล้วตอนนั้นขายดียังไงเนี่ย
โอ้ขายดียอดจองถล่มทลายยอดจองถล่มทลายรถไม่มีพอส่งมอบให้กับลูกค้า
ยอดจองถล่มทลาย ตอนนั้นป้ายแดงเท่าไหร่ราคา
โอ้โห จำคร่าวๆไม่ได้แล้ว
1 ล้านถ้าตัว 3,000 ขับสี่ถ้าผมจำไม่ผิด 1,480,000 บาท
อือฮึ ประมาณนั้น
นะ 1,480,000 บาทแต่ตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
รถผ่านมาเกือบ10 ปี
อือฮึ
ผม ตั้งราคาให้เหลือแค่ 559,000 บาท
อืม
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ10,000
เดือนละ 10,000 บาท
ใช่
เป็นไง
ราคาว้าว
ลูกค้าเงินเดือน2 เท่า
ใช่
ขอชมภายใน
อ๋อมาเลยค่ะ
เดี๋ยวผมไปเปิดให้เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ
ภาย ภายในรถใช่ไหมคะ
ที่ร้านมีสปีดโบ๊ทไหมครับ
แล้วจะภายในเหรอ
ฮะ
ที่ร้านมี
ใคร ใครถามหาสปีดโบ๊ทได้ครับลูกค้าอยากนั่งสปีดโบ๊ท
คุณมั่นใจว่าคุณจะปลอดภัยนะสปีดโบ๊ทอ่ะ
นั่งท้ายด้วยใช่ไหมต้องนั่งท้ายด้วย
แต่คุณห้ามฉี่หลังเรือนะ
แต่ห้ามฉี่นะ
อ้าวเป็นไง
ห้ามฉี่นั่งได้แต่ห้ามฉี่
แหมพอเจอเซลล์ผู้หญิงนี่ขอดูภายใน
ขอดูภายในเลยอ้าว
ลำบากใจกูเลยเนี่ย
นี่มาดูภายในกัน
มาพาดูภายใน
คุณไร้ลังกาพี่ดูภายในด้วย
โอ้
พอผู้ชายดูแม่งไม่ดูกันเลยภายในเนี่ย นะ
ผู้หญิงมาภายในต้อง
ฮะ
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
มี
เข้าไปตรวจภายในดิ
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
ให้เดี๋ยวขอเข้าไปตรวจภายในนิดนึงนะคะ นี่มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ภายในก็เป็นเบาะหนังสีเบรดเนาะ
นี่ ดูตั้งแต่
เป็นไงภายใน
อันนี้เบาะไฟฟ้า โอ้
นี่ไงนี่มีเกียร์ four เกียร์
ระบบพวงมาลัยยังเป็นฟัง
four
มัลติฟังก์ชัน
multifunction multifunction อยู่
multifunction
อันนี้ก็จะเป็น
เกียร์ four นะครับ
เกียร์ four
เกียร์น้อยเกียร์น้อยนะครับ
ยังเป็นเกียร์น้อยอยู่นะคะ
เกียร์น้อย
แต่มันก็ทนนะข้อดีของเกียร์น้อยนี่คือมันทนใช่ไหม
แต่ก็ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะเฮีย โอ้โห
559,000 บาทครับ
คุ้มค่ะ ถ้าเกิดภายในยังอยู่อย่างนี้โคตรคุ้ม
คุ้มไหมเป็นไงเป๊ะไหม นี่คือครั้งแรกที่คุณขึ้นมาบนรถคันนี้
รถ
ไง
สีสภาพสีสวยภายในสวย
เป็นไงครับ นี่บรรยายให้ลูกค้าฟังเลยครับ
อันนี้ว้าวนะกับราคา
สัมผัสแรก
ว้าวไหมเป็นไงเป็นไง
ตรงนี้ใช่ สัมผัสแรก สัมผัสแรกก็คือว้าวกับเรื่องราคา แล้วก็คุณภาพของรถ เพราะว่าสีภายนอกเนี่ยคือสวย ภายในสวย สวยหมด อันนี้ค่ะ การันตีจากเซลล์ป้ายแดงเลยนะ
นี่ไงล่ะ
นี่
ไงไง
<laughs> อ้าว เรามาดูด้านหลังกันต่อนี่ข้างๆดูก่อน
นี่
ไม่มีลอก ไม่มีอะไรเลยนะ สภาพด้านข้าง
ไงเป็นไง คุ้ม
คุ้มๆดูข้างหลัง
คุ้มคุ้มข้างหลังก็นั่งสบายนะ แอร์ 3 ตอน
เบาะ
สาวๆนี่กดนิ้วโป้ง
ฮะเฮ้ยรัวเลยว่ะเฮ้ยเซลล์สาวมานี่เขาถูกใจกันรัวเลยดูดิ
ยังว้าวอยู่ยังว้าวอยู่ <laughs> ยังว้าวอยู่
เฮ้ย ยุ้ยยุ้ยยุ้ยที่ก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปเรียกยุ้ยมาอีก
เอาอยู่คู่หูคู่หู
อุ้ยถ้าเกิดว่าสีภายในอย่างเงี้ย สี
อนุภาพของสตรี
ไอเวอเรส สีไอเวอเรสสีภายในอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มมาก สียังสวย สภาพสวย ถ้าเกิดเทียบกับระยะเวลาปีของรถนะ
สวัสดีคุณวรพลด้วยนะครับ
คุณวรพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา แอร์บนใช่ไหมอันนี้มีแอร์3 ตอนด้วย
ใช่
นะเรียกว่าคุ้มค่าน่าใช้งาน ฮะโอ้โหให้คนก็ขึ้นว่ะ
ลูกค้ากดรัวดีว่ะ
เป็นไงเป็นไง
วันแรกยังแค่นี้เดี๋ยววันต่อไปต้องมากกว่านี้
ขายของเป็นไง เป็นไงเดี๋ยวผมต้องติวให้หนักขึ้นแล้วแหละ
<laughs>
นะลูกค้าต้องติดตามนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา2 คน นะเป็นไง
ใช่
คันนี้
ใช่
559,000 บาทผ่อนเดือนละ 10,000 บาทใช่ไหม
ใช่
ลูกค้าคุณสมบัติเป็นไงย้ำอีกที
อ้าว คุณบอล คุณสมบัติของลูกค้ายังไงคะ อันนี้เน้นคุณสมบัติ
เมาเปล่าวะ ฮะเอาคุณสมบัติอะไม่ใช่ผมนะสมบัติ
อ๋อ
คุณสมบัติ
ลูกค้านะครับก็ พนักงานประจำนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับ
อ่ะฮะ
เอกสารก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง6 เดือน
อือหือ
ซื้อได้เลยวันเดียวรู้ผลนะพนักงานประจำ
อือหือ
นะครับเซ็นตอนเช้าเย็นรับรถได้เลยนะครับหรือเซ็นเย็นพรุ่งนี้เช้ารอรับรถเลย
โอ้โห
นะครับนี่ข้อดีนะครับ
ทำได้จริงนะครับผมบอกว่าทำได้จริงนะครับทำมาหลายคนแล้วครับ
ทำได้จริงนะครับทำจริงๆ ทำมาแล้วลูกค้าในต่างจังหวัดคุณเชนมาจากไหนนะโคราช
ใช่ครับ3 ชั่วโมงครับ
มาจากโคราชนะ
ผอ.โรงเรียนครับ
มาเซ็น
3ชั่วโมงนี้รู้ผลหรือว่ารับรถครับรับรถครับคุณบอล
นั่ง รับรถเลยนะ
อืม
คุณอย่าขิงกับผม
นั่ง
คุณอยากขิงครับผม
คุณทำมาหมดแล้ว
คุณเคยมีหรือยัง
คุณมียังเอ้ยอ๋อเขา
อ๋อการไฟฟ้า
การไฟฟ้า เอาติดการไฟฟ้าใช่มาจากอะไรนะกำแพงเพชร
นะ
วันนั้นกำแพงเพชร3ชั่วโมงเหมือนกันเป็นไงนั่งกินกาแฟรอรับออติส
นะครับ เนาะ
ขับรถมานะหลง
นะแล้วก็อาชีพอิสระก็ออกได้นะ
ขอกองอีก
อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายก็ออกได้เหมือนกันนะครับนะสามารถรู้ผลนะขอตรวจสอบหน้างานหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับมอไซค์วินนะครับ
ย้ำว่าทุกอาชีพ
ไต
ไตเติ้ล
ตันยังอ๋อไตตันยังอยู่หลังพี่ตั้มอยู่ฮะ คุณวรพลนะ
น้องวรพลเนาะรออยู่
ยังไงทีมงานเราก็ยังรอคุณวรพลอยู่นะครับ
นะครับนะลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตก็ซื้อได้นะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเครดิตไม่มีนะครับหรือว่ามีก็ยิ่งดีมีภาระเยอะไม่ต้องกลัวจัดได้เหมือนกัน
ถ้าไม่มีคนค้ำเดี๋ยวพี่ตั้มค้ำให้ได้นะครับ
นะครับ
คิดอะไรไม่ออกโทรมา
ครับผม 0822542265โทรหา
หรือคิด
ไปเลย
ตั้มได้เลย
ไม่ออกอยากคุยกับสาว
โทรเลย
โทรหาอุ๋ยได้เลยค่ะ 063-516-5154 ค่ะ
โอ้โหกดมือรัวๆเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เป็นไงโอ้ยมันมารัว อนุพักอะไรนะ เมื่อกี้พาชมเรียบร้อยแล้ว
ภายในไปแล้ว
เมื่อกี้พาชมแล้ว
เมื่อกี้พาชมไปแล้วคุณชูชาตินะ
นะ ชูชาตินะ
เดี๋ยวพอจบไลฟ์นะเดี๋ยวทักกลับไปหาคุณชูชาติ นะหรือคุณชูชาติจะให้เบอร์อะไรก็ได้นะ
นี่
เดี๋ยวคุณอุ๋ยโทรกลับเดี๋ยวนี้เลย
นะ
ได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำค่ะ
ฝาก inbox เข้ามาเลยฝากเบอร์ได้เลยนะเดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติม
รู้สึกไลฟ์นี้เราจะสนุกสนานเกินไป
เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมแหมคึกคักน่าดู
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยุ้ยจะไปแต่งตัวมาใหม่แล้ว
อยากได้รถ
นะ
โทรยืมตังค์คุณตั้มได้ไหมครับ
แหมไอ
พี่ตั้มโทรยืมตังค์ได้ไหมคะ
คุณกุ๊กทีเค
เฮ้ย
คุณวรพลให้เบอร์แล้วอ่ะ
คุณบอกให้เบอร์แล้วโอ้
อ้
ย
เป็นไง
าว
ขอบคุณคร
เดี๋ยวกริ้งกัลางไปหาเลยค่ะเดี๋ยว
บขอบคุณครับ
ไหนเอ้าเดี๋ยวคุณจะพาดูอะไรต่อมี
กริ้งกลางไปหา
Fortuner ก็มีปาเจโร่เด็
ใช่ปาเจโร่วันนี้ผมเพิ่งไปนี่มา
ไป อ้าวพาดูปาเจโร่อีกรอบมึงไป
ไป
อีกสักคันแล้วกันก่อนปิดไลฟ์ ไป เจ็ดที่นั่งอะไรนะ คุณไปทำอะไรมา
นะ
ปาเจโร่คันนี้ไปทำอะไรมา
ผมไม่ทำจอใส่จอกล้อง
ฮะ
เซ็ตจอเซ็ตกล้องหลังมาให้
เซ็ตจอเซ็ตกล้องหลังมาให้
ค่ะ
เป็นไงขอบคุณนะครับขอบคุณน้องยุ้ยนะครับ
เนี่ย นี่
เอาน้องอุ๋ยนะครับตอนนี้ผมกำลังปรับตัวอยู่
น้องอุ๋ยเอาโอ้
อุ๋ยอุ๋ยยุ้ยยุ้ย
อุ๋ย
ผมจะย้วยแล้วฮะ
โอ้ นะ
อ้าวนะ
คันนี้ปาเจโร่
โอ้โหหัวใจมารัวๆเลยขอบคุณมากเลยอะ
นะ ปาเจโร่คันนี้ปีอะไรครับเนี่ย
ปาเจโร่คันนี้ปี 2014
โฉมสุดท้ายนะ
โฉมสุดท้ายแล้วครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ
ครับ
คันนี้นะครับเป็นตัว GT เบาะดำแอร์3ตอน
GT แอร์บนละเหมือนกันเลยเหมือนฟอร์จูเนอร์
แอร์บนแล้วนะครับแล้วคันนี้มีจอวันนี้คุณตั้มเขาไปใส่จอมานะครับแล้วก็เครื่องเสียงเป็น
อ่า
DVD
ใช่ครับ
นะครับเรียบร้อย Entertainment เรียกว่าเหมาะสำหรับการเดินทางทุกอย่าง
ครบแล้ว ได้
นะแล้วคันนี้ได้สีขาวมุกนะครับชุดแต่งครบนะกาบรอบคันมี rack หลังคา
ใช่
พวงมาลัยมี multifunction paddle shift ด้วย
multifunction มี paddle shift ด้วย
นะใครอยากดูรีวิวชัดๆนะเข้าไปดูใน YouTube เราได้
ใช่ครับ
นะครับสำหรับรีวิวทุกคันเลย
ใช่เป็นวิดีโอดูแบบเจาะลึกเลยนะ
นะครับรถที่มีอยู่ หรือใครที่อยากดูทักมาเดี๋ยวส่งให้โอ้ยขอบคุณคุณวรพลมากเลยนะวันนี้หัวใจมารัวมากเลยเอาคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ปาเจโร่เพื่อคุณวรพลจะแชร์เข้าไปในกลุ่มปาเจโร่ขับ
คันนี้ 9,000 กว่าบาท
9,000 กว่าบาทบ้าไปแล้ว
อ้าว
ใช่เหรอมึงจำผิดป่ะเนี่ย
9,000 กว่าบาท
นะ
อ่า
9,000 กว่าถ้าเกินกว่านั้นคุณตั้มผ่อนเองนะไม่เป็นไรเขาเป็นสปอนเซอร์
เดี๋ยว ผมบีบ เดี๋ยวผมบีบให้เหลือ9,000 กว่าบาท
ไม่เป็นไรเพราะอ๋อผมรู้แล้วจะบอกว่าดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ โอ้โหไง
2.49 ผมก็ยังลืมนึกว่า 2.79 อยู่
ดอกเบี้ยพิเศษ
เดือนนี้ลูกค้ารีบมานะครับ
นะเดือนนี้ 49
2.49 ใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้เงื่อนไขดีๆแบบนี้
ก็มา
ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ตรวจเครดิตฟรี
เช็ค AP เลย
รู้ผลภายใน15 นาที
ได้ครับ
เอาไง
บางคนบอกไม่มั่นใจว่าเครดิตดีไม่ดี ไม่ต้องไปตรวจเองนะ มาหาเราที่ร้าน
เรามี ATK
เรายินดีตรวจให้เลยเรามี ATK ตรวจให้ได้ครับ
ใช่เหรอ เอ๊ะ
รู้ผลเลย
มันจะเละดีไหมเนี่ยวันนี้ นะ
นะ
ฝากเอาไว้สำหรับปาเจโร่คันนี้นะครับแล้วก็
นะ อันนี้เป็นเครื่องขับ2นะออโต้ขับ2
ประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ได้เครื่องยนต์
ปาเจโร่ไอ
VG Turbo
178
178 แรงม้าใช่
แรงม้า
แรงจัดประหยัดจริง
โอ้โหวิ่งนี้เหยียบ
นะครับ ปี๊ดปี๊ดเลยหน้าหงายเลยหลังเอียงเลย
หน้าหงายเหยียบหน้าหงายเลย ใช่
นะฮะพอลองมาแล้วรุ่นนี้ล่าสุดเอาไปส่งรถใช่ไหมที่แปดริ้วมา
นะครับ นะ ขับดีมาก ช่วงล่างหนึบดี ใช่ แต่เลี้ยวมาโหช่วงล่างหนึบมากหนึบมากดีดี
ครับนี่เป๊ะเลย
ครับ
นะโอเคก็ฝากเอาไว้สำหรับปาเจโร่คันนี้อีกหนึ่งคันแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนเพจนะครับทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมาไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆนะใครอยากดูอะไรแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆ
นะ นะ มา ครับ จ้า จ้า
ดอกเบี้ย
นำเสนอให้ตลอด
2.49 มานำเสนอและอนุมัติเร็วอนุมัติไวนะครับติดต่อได้หมดทั้งที่ปรึกษาการขายน้อง
อุ๋ยค่ะ
อุ๋ย
น้องอุ๋ยนะครับ
พี่ตั้ม
น้องตั้มนะครับแล้วน้องเชนนะครับ
น้องเจนนี
แล้วน้องบอลนะครับน้องยุ้ยด้วยนะครับ
่
ทักเข้ามาได้นะครับหรือเบอร์โทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพวกเราตั้งใจให้โอ้โหคุณแผนกล้องกว้างเลย
นะครับ ได้ครับ นะหรือ inbox เอามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะส่งรูปเพิ่มเติมส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้นะครับ
โอเค
นะโอเค
นะพอสมควร
เรา ขอบคุณกำลังใจนะครับทั้งหัวใจทั้งนิ้วโป้งก็ขอบคุณมากๆเลย
โอ้ย ได้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก
นี่เป็นไงล่ะบอกพรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่ง
นะคะ
น้องอุ๋ยนะ
นี้เจอกันอีก
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
น้องอุ๋ยมา
เดี๋ยวอุ๋ยพาดูรถสวยๆภายนอกภายในแวะชมกันให้สุดไปเลย
นี่ขอโทษ ปรับตัวนิดนึงปรับตัวนิดนึง
<laughs> วันนี้ยังเขินอยู่
นะอ้าวโอ้วันนี้ขนาดเขินนะเนี่ย
นะโอเค นี่
นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับทุกท่าน
โอเค ครับ ครับผม
ก็ขอบคุณมากสวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ